สวัสดีครับเพื่อนๆ Cafe Lion HD ทุกท่านนะครับ ภาพที่ท่านจะได้ชมต่อไปนี้นะครับเป็นฝนตกหนักที่ทำให้เกิดน้ำท่วมใหญ่ใกล้ แม่น้ำใกล้เมืองนะครับ Bischofstetten ของออสเตรียนะครับ ของวันที่ ยี่สิบสาม เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับเดี๋ยวเราชมภาพกันไปวันนี้มีหลายประเทศด้วยกันนะครับ ครับในวิดีโอชุดนี้ก็ในวันที่ ยี่สิบสาม เดือนสิงหาคมนะครับของอาเซอร์ไบจันนะครับหิมะตกอย่างรุนแรงนะครับใน ชัชดังนะครับเดี๋ยวชมภาพกันไปนะครับ ในวิดีโอชุดนี้ของหมู่เกาะเวอร์จินนะครับพายุโซนร้อนลอร่าในหมู่เกาะ ซานมาร์ตินนะครับในวันที่ ยี่สิบสอง เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ก็ตามมาด้วยปอร์โตริโกนะครับพายุลอร่านะครับในวันที่ ยี่สิบสอง เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานะครับก็ชมภาพเหตุการณ์ ว่าลมแรงขนาดไหนนะครับที่ปอร์โตริโก ภาพเหตุการณ์นี้ที่กรีซนะฮะ ไฟไหม้รุนแรงเกินควบคุมในลากาดาในเขตเทศบาลมานิตะวันออกของลาโคเนียนะครับวันที่ ยี่สิบสอง เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เดี๋ยวเราชมภาพกันไป นะครับแล้วก็วิเคราะห์สถานการณ์กันดูแต่ละพื้นที่นะครับ ก็มาชมภาพตุรกีนะครับน้ำท่วมผลกระทบที่เมือง Dereli นะฮะกับ Giresun นะฮะวันที่ ยี่สิบสาม เดือนสิงหาคม สอง พันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ซึ่งภาพฝนตกหนักนะครับในกีริซุนนะครับ ทางตะวันออกของเทรบซอน เดี๋ยวเราชมเหตุการณ์กันดูนะครับแล้วก็ลองวิเคราะห์กันดูนะครับว่าที่ตุรกี ภาวะเกี่ยวกับน้ำท่วมน้ำบ่าไหลบ่าอย่างรุนแรงนะครับ ก็ชมกันไป
Elektrik var, oraya yanaşmayın sakın. Git içeri git, içeri git. Gelme, git içeri.
Komple gitti.
Şu araba gitti.
Şu an alt kat tam boy alt kat tam boy gitti. iki üç metre su var. Arabalar, havuz. Şu araba otuz,
Minibüs durağı yok zaten şu anda. Bak minibüs durağı yok komple.
otuz tur gitti. Burada alta doğru.
Polis karakolu doldu.
Oh.
Üst kata geçti polis karakolu.
Alta doğru komple ee, arabalar gömülü. Su şiddetini arttırıp geliyor.
Aa, Allah geliyor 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 geliyor. Oo.
O da gitti. Bir şey patladı.
Yok bir şey düş, düşecek bir şey yok herhalde.
Araba gitti, hasar oldu. Allah'ım.
Ağaç göçtü.
ก็มาชมที่คิวบากันต่อประเทศคิวบากันต่อนะครับคลื่นลมแรงจากทะเลกระทบ ทางเดิน ริมทะเลสะ ริมทะเลบาร่าโกนะครับพายุโซนร้อนโลล่าลอร่านะครับตั้งห่างจาก ปุนตาเดไมซีนะครับ ก็ชมกันดูนะครับห่างมาแปดสิบกิโลเมตรนะครับทางตะวันตก ก็ร่วมชมวิเคราะห์สถานการณ์กันดูนะครับว่า ภัยพิบัติทางธรรมชาติทั่วโลกเป็นยังไงนะครับเพราะว่าวันนี้มีเยอะนะครับไม่ว่าจะโดมินิกันก็มีนะครับแล้วก็อีกหลายพื้นที่นะครับแต่เรา วิดีโอชุดนี้ก็คงจะขอ จบการนำเสนอแค่นี้นะครับก็ขอ